สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ
โอ้มันลวก
เซ็ตเซ็ตลวกอะ
เบิ่งอันนี้
มันลวกได้ค่ะ
ตั้งเสาสี่เสาแล้วเรียบร้อย
เอาปลาดุกเป็นแล้ว มาเลยป้ามึงอะไรมึงโตเอิ้นป้าอ้นไง
ปลาดุกแม่มอนสิต้มสั่วปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเอิ้นป้าอ้นก็ได้ เออป้าอ้นก็ได้มึงไปเอิ้นแล้วเอื้อยได้วะ
ต้มสั่วปลาดุกกินจังหน่อย มาเบิ่งคนรอบัดนี้เอาโต้เด้อพี่น้องมาเล่นน้ำ
สบายด
เถาได้มื้อนี้อืม
ี
เอาโต้เอ้ยเอาโต้เอ้ยแม่เพิ่นพามาเล่น
เอาโตคนรอมันเป็นมัน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ใหญ่
อืม
มาเอาหมกเพชรพี่น้องเอ้ยลืมเมื่อวานว่าสิมาเอา
แท้ผม ขา
แก้มแห้งโยดออกโยดออกแก้มนะ
เปลี่ยนนมหน่อยแล้วแหละ
แห้งโยดออกกินนมหยัง
ขาบักใหญ่นะ
ได้แล้วไอคิวกินดูแล
หึ
ดูแล
เออ แก้มน่ะโยดออกโยดออกว้าจ้ะ
ขาบักใหญ่แล้ว ผู้ใส่เสื้อตัวบักใหญ่แล้ว
บักอ้ายบ่มาเนาะบักอ้ายเนาะ
มากำลังมา
หันขนาดโดนดินดาวดาว
หึ หึ
กำลังมา
แห้งขนาด
เออ อันเอาให้เบิ่งบ่อนรูปอันนะฮะ
เออ
รูปนางกุ้งฮะที่เพิ่นพันน่ะ
จะเบิ่งว่าบ่คลิปมา
ขอเบิ่งขอเบิ่งคลิปอยู่ อัน
มันบอกเองมันนะไม่ไฟบอกนะ
แม่นบ่เลย เพิ่นเอารูปเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่า
เออเอาหูมาให้เบิ่งทวิตมากะซี่นู่นแหละ
เอออันนี้แหละเพิ่นว่าติ
อืมมันว่านี่แหละโดยว่าผู้นี่แหละว่ะ
ผู้ เออผู้นี้แหละติ
เออ
อืม
เอ
มันขอเลขให้เราให้มันขอเลข
อ
มันว่าเขาเห็นเขาก็ไห้แล่นออกมามันว่า
อืม ย่าน
อืมเขาย่านเลยมันว่าแต่สิย่านจะเฮือนแม่มันมีหยังเจ้าฝันซื่อๆว่ะ
มันเบ้าแล้วมันตาย
เออ
เออเขาก็บอกเจ้าฝันซื่อๆลูกเอ้ยสิเป็นหยังในแม่ใบบุญ
อืม
อืม
ระเบิดนี่ว่ะ
คอยเบิ่งคลิปเออสิว่าหยังอะพันเป็นตุเป็นตะเถอะวะ
เขาบ่ได้เว้าดอกว่ามันตาย เออ
อืม
อืม
พันมาเมื่อถามว่าสร้างอีก
เด็ก โอ้เด็กน้อยสำนี่กับพันบ่แม่
นั่นแหละจังวะเด็กน้อยเด็ก
มันพันนะมันเว้ามันนอนมันปากมันเว้าบ้าบ้าบ้า
หูพัน
อีลูกบ่เห็นมันพันบ่อายุสำนี่
บ้าอยู่ จักเลย
ผู้หญิงผมยาวจ่อยๆจ้ะ
มันหักสิพันมันหักบ่เล่าโอน
พันอยู่ช่วงนี้มันพันอันนั้นอันนี้มันก็เล่าสู่ฟังแต่ช่วงแบบเจ็ดแปดปีเนี่ยนะบ่เห็นมันเล่า
มาพี่บอล พันนี่ยังคือพันขักแท้ หืมเอาสบายดีปะลุงแน่
เอาไปดู
โอ้ยบักหลาคอย
มันได้พาลุง
สอนความพันสู่แม่พังกระบะกระบอยแท้ คอยละเออคอยละเบิงมันเว่า
มันเว้าเองมันได้
เออ คือพันเมื่อคืนนี่บ่พันฮะ
มันพันนั่น
หืม
เมื่อคืนก่อนพุ่นพันนั่นอันเนี้ยบอกมันจะไปนอน
นอนในห้องใส่นอนนะนอนในห้องอันแม่ตัวนอนเห็นบ่เพิ่นนอนนะ
มามาให้ป้าถ่ายรูป ถ่ายรูปกับป้านะ
บ่ห้องลุ่มมาเลย
ป้าก็สมุนหยุดเนี่ยได
นอนห้องทะลุม
ห้อ้งลุ่มแม่เฮาน่ะ
ป้าน้ำบ่อาบ
เออนอนผู้เดียวเพิ่นบ่
นอนกับเฮามื้อน่ะก็นอนนำพ่อเฒ่ามื้อน่ะก็
ฮะ อันนอนที่ว่าเพิ่นพันหั่นได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
นอนกับโต
นอนนำเฮามันนอนอยู่ห้องพี่แมลงมันจะเอาเขาไปนอนนำ
โอ้ย หนึ่งสอง
เออ
ไปนอนห้องนั่นแหละ
สาม
อืม พันเลขเนี่ยเด้อ <laughs> ถามเลขนี่จะเป็นหยังคงบ่ถามจะเป็นหยังเจ้าคือไห้คือบ่ถามหึ
ไป
เจ้าคือบ่ถามเห็นเราไห้ไผประตูออกมาแล้วไห้บ่เจ้าพันนะ
จุงจิงจุงจิง
หึ
จุงจิงนะจุงจุงจิง
เฮาคิดในนี้ ว่าคิดว่าไผมานอนในห้องนี่แล้วไขตู้ไปเบิ่งเลยว่าบ่แม่นผัวตัวเองเฮาว่ะ
จุงจิงจุงจิง จุงจิงอะจุงจุงจิง จุ
เออ
สิแม่นเห็นหลานแล้วให้
งจิงจุงจิง
สิ
บ่เห็น
จุงจิงอะจุงจุงจิง
คิดว่าผัวมานอนมาหยังหั่น
เออ บ่
ตามเฮาคิดได้
บ่เห็นผัวแล้วไห้เนาะยันว่าแนวนั้นเนาะ
ที่แท้เป็นหลานมัน
อืม เอาให้แล้วให้แล้วให้แล้วได้สุ
เป็นหวัดนี่ขี้มูกย่อย
ให้แล้วให้แล้ว เอาโตให้แล้ว
เพิ่นเห็นเจ้าของอยู่
อืมให้แล้ว ให้แล้วให้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ให้แล้ว อืม ลิ้นนะโมเด้อได้โมแล้วพูนได้โมแล้ว
ได้หมู่ได้ได้หมู่ ได้หมู่ได้
ลิ้นนะโมเลยได้อืมได้โมแล้วได้โมลิ้นได้บาดนี้อืม เป็นหยังจะเป็นหยัง
อ่านี่
ฮะ บ่
ค่ะคือกันได้เนาะ
จะเป็นหยังฮะ
ออโต้มาลิดน้ำออโต้มาลิดน้ำ
เอ้ยเท่าแก้มโยด
เท่าอุยลุยฮะ
อืมอืมซื้อโยดซะ
อุ้ยผูขากับพ่อขา ได้
แก้มโยดตัน
ได้เนื้อหนังแม่เบิด
อืมไปแม่หมดหน้าหนาตาก็ได้คือคัก
หน้าตา ป้าตกไปแม่เบิด
อืม เอาให้วอนกระต้มปลาดุกด้วยพี่น้องเอาลงแล้ว เอาปลาดุกลงแล้วต้มสัวปลาดุก อืม แล้วเรียบร้อยเด้อสัวปลาแม่มอนเด้อต้มสัวเด้อ อืมเป็นโต ปลาดุกใส่ข้าวคั่วหมักเผ็ดหัวหอมต้นหอมใส่
บ่คิดว่าเพิ่นสิหิวแห้ง่ปานนี้
แซ บๆอืมแต่แม่หิวเข่าวพี่น้องเอ้ย แม่ป้าอันไปซื้อเข่าวเมื่อกี้นี่
ปีนตู้ปิ้งไก่เขาเลย
ลืมมาเข่าวแล้วก็ <laughs> มีเข่าวกิน ไปซื้อปิ้งไก่ปิ้นปิ้งไก่เลยบ่ลูก ป้าโถโผดโผดโผด
ปีน อืม
อืมกินลูกกินหิวข้าวแห้งเลยนะ
จับอัน อ้าวคืน
อ๋อกินกินแม่ป้อน
คืนไวขนาดแม่
หิวข้าวแห้งเห็ดกระบาบ ยายก็หิวข้าวคือกันกินข้าวแต่เช้า กินข้าวแต่เช้า
บางร้านเจ้าบัด
กินได้ไหม เออเอาจกไว้เขาค่ะเออนี่ <laughs> ฮะ เอฟ ซี สบายดีเด้อมาทุกทุกคนเด้
สบายดี
อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ
ลุงเอ้ยมาแม่มากินข้าวแล้วแม่เฒ่านี่ลูก
นะ มาเลยแม่นางลุง
แม่ประเทศกับข้าวได้
ต้มปลาได้
ลุง
สัวปลา บอกว่าว่าเผ็ดน้อยเดียวหนึ่งก็สิกินบ่ได้
อืมใส่มะเขือเบาะแล้วแล้วจ้ะ
ใส่มะเขือเท่านั้นทุกอ่ะ
แล้ว มาแล้ว
เป็นยากกินปิ้งไก่ของเขาบ่ หืม บ่เป็นยากไอ้ปิ้งไก่ในร้านบ่
รถจอดปุ๊บจะหัวร้านจะเห็นนะ บืนลงเลยแล้วก็ปีนขึ้นตู้เลย
ป้าไปทวงกันปิ้งไก่เขาตู้ความนะพอแห้งแล้วแม่มันเป็นโทษ
เกาะเลย
อืม
เกาะตู้ปิ้งไก่เขาอ้ายคือเป็นอย่างนี้เขาว่า
อืม พอดีแม่จะไปโทษแล้วไปเห็ดอันตู้ปิ้งไก่เขาล่มนะ
แล้วก็จับปิ้งไก่มาก ให้แม่ค้าแม่ค้าจับใส่ถุงยางนะเพิ่นคิดว่าแม่ค้ามาดึงเอาน้ำมือแม่เพิ่น
อยู่ไปให้เพิ่นนะ
อืม
เพิ่นย่านบ่ได้นะ
ห้องใส่เลย กี้เลย
หิวข้าวแห้งบ่มาตะลิน
ได้กินลูกได้กินว่ะมากินอยู่เพื่อน ไปไปขึ้นรถอย่างไรเศร้า
ลิ้นมืดมือหิวข้าว มามาพี่น้องแซ่บๆต้มปลาแม่มอน
ไปกินเลยมันเห็ด อันตรายเลยเด็กน้อยเบาๆนี่เด้อ
บ่เว้าจะฮู้หมด
อืม
จะฮู้จักหมด จะบ่เว้า
แต่ต้องเลี้ยงเป็นต้องหูใจเลยสิจ๊ะ
อืมต้องฮู้ใจ
ต้องคนหูใจจึงเลี้ยงได้ คันไปผากคนก็เขาบ่หูใจเลยเจ้า กินปิ้งตับพี่น้องเอ้ยตับไก่
ก็บ่ขึ้นบ่ แซ่บปะ
เออกินเถอะ น้ำจมเจ็บท้องมาสองมื้อ ท้องฟังบ่ดี
ไม่ได้กินส้มตำเจ็บท้อง
กินตำหุ่งน่ะบ่ได้เลยนะ
เพิ่นกินเด้หนึ่งเฮ็ดนั่นเด้มัดมือเลยมื้อนี้
กินกุ้งดิบน้ำข่อยหากินกระโลดกระเจ็บท้องโลด กินไม่ได้เด้อ ยา ท้องตัวบ่ค่อยดี ท้องเฮาบ่ค่อยเป็นหยังในท้องเฮา
จำบ่เฮ็ดน่ะ
อืม
จำบ่น่ะหึ
กินเพียงก็ได้ท้องข่อยนี่
อืม เออ เออแซ่บ เออแซ่บน้ำไม่ได้บ่น้ำน้ำได้บ่เนี่ย น้ำได้บาทเนี่ย มากินเผ็ดๆได้อ บ่ได้เผ็ดปานใดดอกเนี่ยก็มันน่ะคือมีรสชาติเผ็ดน่ะนะ ก็คือว่าเผ็ดแหละ เอาบ่ถอยดอกนี่จ้ำอีกก็สิกินอีกบ่อยากได้นี่
อ๋อ เป็นนี่แหละ
น้ำมันแซ่บไปแล้วทำสิกิน
ขึ้นไปนั่ง
กินหัวปลาเหรอ
นี่แต่แถวนะวนแนวกินเนาะผู้ใจจ่อยนะเขาบ่วนแนวกินเนาะ มีแต่คนอ้วนๆคือแถววนแนวกินเนาะสามผัวเมียเนาะ
บ่ลูกบ่เพื่อนเพื่อนบ่ คนมันอยากบ่คือกัน ไปกินข้าวเช้าเลย ข้าวเที่ยงบ่ได้กินนี่ยามมื้อแลงนะเส้นสดๆแล้วอยากข้าว
หมูเลยนี่เกลือมือละกาบนะ
เอาเกลือมือละค่ะ
เอาตะแลงบริเกลือมันเห็นบ่ทางกระต้ม
ปองลงให้มันเย็นกับเกลือมันขำกับเลือกกระยา
โอ้ยมันบ่ได้เย็นง่ายได้
ปรุงไว้ทุกคน น้ำถอกใส่ มันเย็น อะไรมันเยอะไหม
กินข้าวนี้ได้จะไม่ได้
มันเพิ่นอยากนะเพิ่นเส้นหลุด
อือเส้นใส่รถได้
คันบ่อยากนะเอ้ยซื้อๆคันบ่อยากเลยจะกินหยังก็อยาก
ละกินข้าวลูก
ก็บ่ได้สะออนเจ้า
ว่าเจ้าขอยอยากให้เจ้าเห็นนะวะ ปีนบุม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 ขึ้นเลย อืม
เป็นตะยาเป็นโทษแต่เนาะตกใจดอกข่อยแบบนั้น
มือไก่ขึ้นเลย
อืม ไก่โตจะได้แต่ว่าโตละแสนแสนปลาย
มันมีไม้เหยียบเด้เหยียบมันขึ้นได้ ขึ้นสิไปเอาปิ้งไก่
เดี๋ยวมันจะถือปิ้งไก่นะ
ปีนเขาไปเอาตีนปิ้งไก่ ไปนั่งกกพกนั่นแล้วพ่อแห้งกันแนมเนาะแนมสมุดว่าแนมนะบ่ทันแม่ไปนั่งแหนกินเยอะ เอาได้ซื้อเบิดแท้
เออเออหมดแล้วเจ้าซื้อมาแล้วก็
ลูกน่ะ ลูกเจ้านั่งเบิดแล้วบ่ว่า
วิ่งเขาได้ก็ได้ซื้อหมดแล้ว เป็นล้านก็ได้จ่ายแล้ว
เออ ไปสิไปซื้อต่อ ไปจิ้งไก่เพิ่นเคี้ยวเบิดแล้วบัดนี้
อืมก็เลยดีนะค่ะไอ้แบบ
อืม
เรื่องหางมาเห็นเป็นอยู่มือด้วยปากกา เออไอ้นั่นแหละ บักลามาเห็นเป็นในคู่มือเด้อกูจะได้เงินนะแม่มึง เขาก็ว่านั่นนั่นแหละ คือสิบ่ได้เอาผ้าไปอีกแล้วละบาทนี่ก็ได้นะ
มันคือหัวแนวกินน่ะนะแม่ปีนใส่เลย เออ คือหัวเป็นแนวกินคนละงง
แม่ก็สิบ่ได้เอาไปนำอีกแล้วแบบนี้
กำลังยื่นซื้อเข่าอยู่หันมาพังปีนขึ้น
เจ้าไว้เด้อกับลูกเจ้าแน่นำมาทันไหนปับปับปับเลยแล้ว อาจารย์ได้ยังไม่เอาเลย
จับมาโลดไม่สนใจ
เด็กน้อยกำลังดื้อกำลังดิ่น
ง่ายก็บ่ได้อีกเด็กน้อยบ่รู้จักจัง
ให้มาได้แล้วเด็กน้อยความซน ความดิ่น ถูกกลัวปลาดุกพี่น้อง
เออเออมันปนตับเลย อืมหมูมันก็ตอนใหญ่เนี่ย
อยากแห้งเลย หิวข้าวแห้งแล้ว ไอ้หุงข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งบ่หืม
ยำก็ได้แม่ยำให้ก่อน อันนี้ก็ขายบ่ออกอันนี้ขายสิบห้าปกติก็ขายเศร้า
ปีกข้างในไก่มันแต่เศร้า ขายออกยังมาแรงมาเขาขายออกสิบห้า ปีกใหม่ๆนะเศร้าพันแล้ว
ขายบ่ออกได้อันแม่มีแต่ตัวเละๆให้เบิ่ง ห้านตำอิดรถตอนนั้นห้านเราขี่ไปฮะ ขี่แต่เฮือนเข้าไป ห้านตำอิดห้านนะ
ปีกไก่ปีกแบะฮะ
มีสองห้านได้เฮียงกัน มันซื้อเขาห้านแล้วห้านตำอิดนะ แล้วเราไปอืมมาแนมเบิ่งมีแต่ตัวดำๆให้ยาย
สิบพันบ่ครับ
สิบห้า
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย